เดี๋ยว
สวัสดีครับพวกเราทีมงานหรรษาครับ
เชฟบ้าไอ้เหี้ย
วันนี้มาพบกับรายการอ่าเชฟบะ วันนี้เชฟบะจะมาทำไก่ทอดนะ
ทำเถอะไอ้เหี้ย
ขั้นตอนแรก ล้างไก่ ล้างไก่ก่อน
ทำไก่เมื่อกี้มีเสียงกบด้วยไอ้เหี้ย
ล้างล้างไก่สองน้ำนะครับ แล้วก็
ล้างเลยทำ
เอาซ่อมมาจิ้มไก่หยิบหยิบหยิบซ่อมมาหน่อย
เอาเป๊ปซี่มากินดิกูเอาเป๊ปซี่
หยิบหยิบหยิบซ่อมมาหน่อยสักคนหนึ่งอ่ะ
ได้พี่เดี๋ยวผมมีภาพพี่ใช่ครับ
ให้ให้
ใช้ได้ใช้ได้โทษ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 
เออ
เฮ้ยกูถามจริงมึงไม่มีแก้วอะไรไงวะ
ครับแล้วก็ตามมา
แย่งกูแดกสามสี่คนละ
จิ้มไก่
กูใช้แก้ว
แบบนี้
ไอ้พวกพวกไอ้ไอ้
ทำเลย
เจาะไม่เข้าอ่ะ
ไอ้ชอบเว้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยไอ้ลัง
บอกแล้วให้ใช้อันนี้ไม่เชื่อกู
โอเค
นี่กลุ่มมึงปะ อยากกินไก่ให้หมดจานเพราะมันเหมือนอาการที่หมดใจ
ใช้เป็นมีด อ่าจิ้มแทนนะ เพราะว่าเมื่อกี้ใช้ซ่อมแล้วซ่อมงอ ซ่อมไม่ค่อยได้มาตรฐานเท่าไหร่แล้วก็
เรียวๆไง
อ่า เราจะพักไก่ไว้ก่อนนะครับเอาไว้ตรงนี้เนาะ แล้วก็มาผสมน้ำแป้งที่ใช้แป้ง อ่า แป้งชุบทอดนะครับ ของโลตัสรสเผ็ดเนาะใช้ของรสเผ็ด
อกไก่ต้องมีคน
ขั้นตอนนี้จะเป็นขั้นตอนผสมน้ำเนาะเราจะผสมน้ำอ่า เข้ากับแป้งชุบทอด
ตอนแรกแม่งกูว่ากูจะขายเตอร์
แป้งชุบทอดที่ 90 กรัมนะครับ
อูดโอฮานะไปไปมามามึงพูดมาก
ผสมน้ำ ค่อยๆผสมลงไป จนกว่ามันจะหนืดได้ที่เนาะอย่าหนืดมากเพราะว่าถ้าหนืดมากแป้งมันจะแข็ง
นี่แหละพลังของสามสิบบาทเติมไปสี่ครั้งอ่ะ
ว่ามีสองคู่มึง
ไอ้เหี้ยกลุ่มกูแค่ตู้มาม่าเว้ย
นี่เนาะเอามาขยำไก่ อย่างนี้ แล้วก็จานกูลืมลืมจาน
อืม
มีช้อน มีช้อนกูไม่ใช่ช้อนกูเอาถุงมือขึ้นมาแล้ว ไม่เป็นไรเราเอาไว้ตรงนี้เนาะอืมเราไก่ไปแล้วปึ๊บพักเอาไว้ นี่ฮะ คนขยำตัวจริงเนาะไอตอนที่เราวาร์ปน่ะ กูไม่ได้ทำหรอกคนขยำตัวจริงอะอยู่นี่
นี่ขยำขยำอันนี้คืออันนี้ไก่ไก่กิโลครับ
โลนึงครับ โลนึง
โลหนึ่ง
จะไก่โลนึงกับแป้ง แป้งแป้งสำเร็จประมาณถุงหนึ่ง
อืม
แป้งสำเร็จถุงหนึ่ง
คิดว่าพอปะ
แป้งทอดพอพอหน้ากากยังเหลวเลยขยำเข้าไปอีก
ดูหนะครับระวังวางหน่อย
มึงสลับไปเลย
เจ๊มันน่ากิน
เออค่อยไปกินนะ
น่ากิน อันนี้อันนี้คือคือกินสดได้เลยไหม
กิน กินสดได้ครับ ถ้าถ้าอยากจะกินก็กินได้เลย นะถ้าอยากจะกินอ่ะ
อืม
ตั้งเตาเลย
กินได้เลย ตั้งเตาเลยเหรออันนี้ยังไม่หมดเลยนะ
เออ มึงตั้งเตาเลย
เออตั้งเตาเลยตั้งเตาเสียบปลั๊ก
มึงทีละนิด มึงไม่ได้จะทอดหมดเลย
นี่นะครับ แม่ครัวนะครับ อันอันนี้อยู่กลุ่มไหนนะครับเนี่ย
เออ กูก็ไม่รู้เหมือนกันเฮีย
ในบังอ่ะ
สบายเลยนะพี่
สุขสบายกันไหมล่ะครับท่าน
อ่าติดเตาเรียบร้อย ขั้นตอนต่อไป
ต่อไป
คือการ
คือกะ
ทำไงกูใช้ไม่เป็นกูใช้เตาไฟฟ้าไม่เป็น
กดเปิด
บ้านมีแต่เตาแก๊สอะกดนี้ปะ
อุ้ยอุ้ยเออมันจะระเบิดวะมันจะระเบิดวะ
มึงอย่าปัญญาอ่อนโอ้น้ำมันอีกนานอ่ะเพื่อน
ได้นาทีน้ำมัน
โอ้เปลืองน้ำมันเขาไหมอะ
ไม่อันนี้กูกูซื้อมา
อ๋อ
ไอ้ฟุกซื้อมาน้ำมันใหม่เลย
เนี่ยครับ แล้วก็เท
อันนี้กลุ่มใครเนี่ย
กลุ่มกลุ่มนั้นมัน
น้ำมัน ลงไป
กลุ่มมันแต่แต่เมมเรา
เออ เฮ้ยเอ้าขาด
ฮะ
กลุ่มมันแต่เมมเรา
ชิบหายละ ชิบหายละขาด
ไม่แต่ที่มึงพูดอะเสียงเข้า
คุณผู้ชม ทุกคนทุกท่านจ้ะมันขาดยากมาก่อน
โอ้ยไม่ไม่มือว่ะไอ้เหี้ย
ไปนี่มันเรียบร้อย
อันเนี้ยของกิน
คุณผู้หญิง
เขา
ใส่ใส่ใส่ได้เลยไหม
ใส่เลยใส่เลย
ใส่ใส่ใส่เลยใช่ปะ
เออใส่เลย
มันมันมันจะไม่ปุ๊บะใช่ไหม
แต่เลยครับเชฟ
ไม่
เนื่องจากคลิปมีความยาวเกินไปจึงขออนุญาตข้ามไปตอนทอดเลยเพื่อไม่ให้เสียเวลานะจ๊ะ
เนี่ยกูว่ากูกลัวอย่างเดียวว่าไก่มันจะไม่ไม่ไม่เผ็ด
เออว่ะ
ตอน ตอนเรามีอะไรเรามีอะไรนี่วิ่งผมวิ่งแบบโอ้โหย
สปอนเซอร์ปะเนี่ย
เออเออเออ
วิงแซบนี่ได้มาจากไก่ KFC เลยนะ
เฮ้ย
อุ้ยสปอนเซอร์ของเราปะครับเนี่ย
เฮ้ยจริงจัง
หุยกูไม่รู้นะ
ได้มาจาก KFC ป่ะไม่รู้เลยนะ
แต่กล่องมันเหมือนเลยนะเว้ย เนี่ยกล่องมัน
ใช่ KFC
เออ โอเค โอเค
แต่เขียนว่า enjoy ไหม
เออ ไม่ enjoy เขาสปอนเซอร์ KFC ไง
อ๋อโอ้ย KFC มีสปอนเซอร์ด้วยเหรอ
เออ
เฮ้ยไม่รู้อ่ะ
เออ ลุงเขาแบบ ไอ้นี่ไง แบบ แบบ
แบบอยากจะเล่นจริงๆไม่เอาอะ
เออเหี้ย อืมเฮ้ย ไม่เอา เอาอีก เอาอีก
อะไรอ่ะ
ชอบชอบ
สำหรับคนที่ใช้เตาไฟฟ้าเนาะก็แรกๆก็เร่งให้มันสุดให้น้ำมันมันเดือดแล้วก็หลังๆก็ลดลดลงมา ถ้าไม่อยากน้ำมันกระเด็นใส่
เย้ไอโมเพชรจ้า
โอ้โหไอ้เหี้ย
ไม่อยากโดนน้ำมันกระเด็นใส่เนาะ
เหงื่อมึงออกหมดเพชร
เออ
ไอ้ยระวังไก่ไม่ถูกเลย
กูไอโมจะสุกก่อนไก่แล้วนะ
เฮ้ย
เออ
มุกนี่เฉียบอะเพื่อนเฉียบ
เออจับลงท่อนี่รู้สึกพึบเลยอ่ะ
เฮ้ย มึงเป็นเหี้ยอะไรวะ เดี๋ยวกูไม่ช่วยหรอก
เฮ้ยขอโทษด้วยไม่ได้
ไก่ไปถึงไหนแล้วเนี่ย ดูดิ
เริ่มสุกแล้วครับเริ่มสุกแล้วครับ
เซตแรกยังไม่สุกเลยไอ้เหี้ย
สุกแล้วเหลืองทองใหม่อร่อยนะกินเฮ้ยอันนี้ไม่ได้ไหม้นะในนี้มันเหลืองนะในกล้องมันดูดำๆนะแต่ในนี้มันเหลืองนะ
สัตว์ ไอ้ฟุกมึงล้างจานนะ
เอาเอาจานมาให้หน่อยครับพี่ด้วยพี่ด้วยครับเร็วๆครับไก่กูจะไหม้จริงๆแล้ว
นี่ค่ะ เราจะใช้ เราจะใช้จานโดเรมอนนะคะทุกคน
โดเรมอน
นี่
ดูดูดูวิธีการหั่นไก่นะครับ
ค่ะค่ะค่ะ
หั่นอย่างนี้ครับ
ยังไงวะ
แฮ่
เอ๊ะไม่ใช่เหรอ
อ๋อ
แฮ่แฮ่แฮ่
อ่าไม่ผิดด้านครับ
เอาผิดด้าน
วิธีที่ถูกอย่างนี้นะครับ
แฮ่
เอ้ย
วิธีได้มุกช็อตเลยพอให้ดีกว่า
อันนั้นแป้งอันนั้นแป้ง
ไม่เป็นไรครับ แดกแต่แค่แป้งพอไม่มีมีมีไก่ด้วยมีไก่ด้วย
ก็มึงบอกจะหั่นไก่ไม่หั่นหั่นหั่นแบบนี้
อร่อยครับ
อร่อยเหรอ
บูด
ลองลองอร่อย
เออหั่นหั่นหั่น
อร่อยอร่อยอร่อย
อ๋ออร่อยเหรอ
หั่นแบบนี้
เฮ้ยได้มึงเพิ่งลงมาแล้ว
ไม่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 หั่นหั่นหั่นแนวตรงสิไอเวน
เราออกรายการอยู่ค่ะคุณ
อ๋อขอโทษครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูมีคำถาม
สุกปะสุกปะ
อุ้ย
เขียงอยู่นี่นะ
สุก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 
เขียงอยู่นี่นะ
ไม่ไม่เป็นไรใส่ใส่
นี่คือภาพความสำเร็จตลอดหลายชั่วโมงที่ทีมงานของเราพยายามทอดไก่อย่างสุดความสามารถ
อ่ะก็เสร็จแล้วนะครับ จากอินเสิร์ตเมื่อกี้เนาะไก่อันนี้ของเราครับอันนี้คือไก่อะไรครับ
ไก่
ใช่ไก่หมักไก่หมักที่เอาไปคลุกกับผงวิงแซ่บเนาะก็ อ่ามาชิมกันก่อนมาลองลองชิมกันก่อนมา
ลองชิมเบิ่ง
มามาวันนี้มีแขกรับเชิญด้วยครับแขกรับเชิญครับมามาชิมครับมาชิมมาชิมมาชิม
หมูหมูมาหมูมาหมูหมูมากินหมู
มาชิมมามามา ชิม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 
ซื้อบุหรี่มาเนี่ยดิ
ชิมแล้วบอกรสชาติ
ยอดครับหนูกำลังเหนื่อยๆเลย
ไม่เอาคุณแนะนำตัวก่อนสิคุณ
สวัสดีครับ
นะครับ
ผม
ขอเชิญ
นายปุญญพัฒน์รอดวนะครับ แขกรับเชิญครับ ก็อยู่กลุ่มเนี้ยครับ
นะครับอร่อยไหม
อืม
อร่อยเหรอ
อืม
อร่อยครับ เผ็ดดี
เอาคุณนึกว่ามีมุกอะไร
แต่จืดจืด
เอาแป๊บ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 อร่อยแต่เผ็ดดีแต่แต่จืดจืดคืออะไรเผ็ดเผ็ดดีแต่จืดจืด
เฮ้ยไปนึงไปนึงไปนึงมึงพูดใหม่ดิสัตว์
เออ
อร่อย อร่อยอ่ะ
อ๋อ
โดยรวมถือว่าดีครับ ดีนะที่ฉันเตือนแล้วนะ
ครับอ้วน
เอาไปไม่มีแล้วไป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 กระตินไปมึงอะไปกระตินไม่ไปไปกระตินไป
วุ่นวายชิบหายตัดออกดีกว่า
วันนี้นะครับ อ่า ทีมงานศิลปแปดไม่ใช่ทีมงานศิลปะทีมงานอาสากับรายการเชฟบ๊ะของเรา
สวัสดีครับ
เบื้องหลัง
บูนอ่ะ
มีนี้มีเลนเป็นคนตัดด้วยไอ้เหี้ยไม่งั้นเหนื่อยตายเลยไอ้เหี้ย
นี่นะคะ นี่คือ
ส่วนหน้าคนที่ช่วยกันทำ
ฉากเบื้องหลังนะคะ แล้วก็นี่ก็คือเจ้าของบ้านนะคะ แล้วก็นี่ก็
ขยะอีกตัวนึง
แล้วก็นี่นะคะพวก
เฮ้ยอย่าถ่ายตัวนั้นน่ะ
นี่พวกมั่วสุมนะคะ ทุกคน
ไม่ใช่ผมครับ
พวกพวกมั่วสุมที่แบบอยู่ข้างนอกนะคะ นี่ <laughs> นี่พวกมั่วสุมนะคะ
ใช่ดู
ไม่แต่ผมไม่เกี่ยวนะครับ.